สรุปเป็นพอดแคสต์ให้อีก คุณสามารถฟังระหว่างวันได้ มีรูปภาพให้อีก เดี๋ยวคุณจะได้รับการดาวน์โหลดข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงของคุณ ผมไม่เคยสอนครับว่าคุณต้องทำ step นี้นะ เอาสิ่งต้องมาเป็นนายหน้า ต้องมาเป็นครูโค้ช ต้องมาเป็นนู่นนี่นั่น ไม่ครับ เราทุกคนจะได้รับ การอัปเกรดตัวเองชีวิต ดี เอ็น เอ ของตัวเองตามสภาพที่คุณ ดำเนินมาเป็นมา ช่วงเวลาของแต่ละคนมีข้อมูลที่ต้องการ ครับ ไม่ต้องขูดรีดมันนะ เดี๋ยวมันจะได้รับคำตอบเองครับ เพราะมันจะได้รับการดาวน์โหลดครับ ในคอร์ส สิบห้า วันผมแอบฝังเรื่องจิตวิญญาณไปเยอะมาก แต่ไม่ต้องไปรู้นะว่ามันคืออะไร คุณเรียนไปตาม step ครับ เพราะว่าคอร์ส สิบห้า วันจะมีไฟล์วิดีโอ สอง ชั่วโมงใช่ไหม และ สอง ชั่วโมงนั้นเนี่ยจะมีไฟล์เสียงสรุปเป็นพอดแคสต์ให้อีก คุณสามารถฟังระหว่างวันได้ มีรูปภาพให้อีก เดี๋ยวคุณจะได้รับการดาวน์โหลดข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงของคุณ ผมไม่เคยสอนครับว่าคุณต้องทำ step นี้นะ เอาสิ่งต้องมาเป็นนายหน้า ต้องมาเป็นครูโค้ช ต้องมาเป็นนู่นนี่นั่น ไม่ครับ เราทุกคนจะได้รับ การอัปเกรดตัวเองชีวิต ดี เอ็น เอ ของตัวเองตามสภาพที่คุณ ดำเนินมาเป็นมา ช่วงเวลาของแต่ละคนมีข้อมูลที่ต้องการไม่เท่ากัน คุณจะได้รับข้อมูลที่คุณต้องการเพื่อพัฒนาชีวิตครับ นี่เขาเรียกว่าการดาวน์โหลดนะ โอเค สวัสดีครับผม คือผมมีเรื่องมาถามครับ ผมอยากทำร้านอาหารแต่ไม่กล้าทำครับ กลัวขาดทุน กลัวทุกอย่างครับผม ทำยังไงให้หายกลัวครับ อ่ะก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งเปิดครับ ความกลัว เปิดไปก็เป็นอย่างนั้นครับ นะ ก่อนอื่นเลยคุณต้องเข้าใจก่อนครับ ถ้าคุณไม่สามารถขจัดความกลัวออกไปได้ คุณจะทำอะไรก็ เป็นแบบนั้นแหละ และความกลัวครับ มันไม่ใช่ความกลัวที่บอกว่ากลัวขาดทุน กลัวนั่น กลัวนู่น กลัวนี่ มันมีต้นกำเนิดของมันครับ มาจากความไม่มั่นใจ ความไม่มั่นใจมันมาจาก ทักษะที่ยังไม่แน่นพอ ทักษะที่ยังไม่แน่นพอมันมาจาก ตัวเราที่ยังไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อน ฉะนั้น และด้วยหลักของมนุษย์เลย สิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนมันจะมีความกลัวเมื่อกี้ที่ผมบอกไง ความกลัวที่อยู่ใน แง่บวกเนี่ย มันจะรู้สึกตื่นเต้น แต่ของคุณมันกลายเป็นความกลัวที่ฝังครับ เพราะคุณไปกลัวขาดทุน กลัวเรื่องเงิน คุณรู้ไหมคนบนโลกใบนี้กลัวเรื่องเงินกี่คน กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวผมก็คือหนึ่งในนั้นครับ ในอดีต และไม่ว่าคุณจะทำอะไร ผมจะจับอะไร ผมจะล้มเหลวตลอด สิ่งที่เราต้องแก้คือไม่ใช่ว่าร้านอาหารเรามีอะไรดีหรือไม่ดีนู่นนี่นั่น ความกลัวตรงนี้ไม่สามารถแก้ได้เพียงชั่วข้ามคืน แต่ความกลัวตรงนี้จะถูกกลบและลบหายออกไปหรือลืมไป ต่อเมื่อคุณเข้าใจจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เพราะกระบวนการของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกครับ จะเข้าไปแก้ความกลัวตรงนี้ เพราะความกลัวที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ กลัวขาดทุนเนี่ยเขาบอกว่ากลัวอะไร กลัวนู่นกลัวนั่น มันถูกฝังลงในจิตใต้สำนึกครับ จากเหตุการณ์ พ่อแม่ บุคลากรที่เคยบอกคุณ ครูโค้ชที่คุณเคยเรียนมานะ หรือความรอบคอบต่างๆเนี่ย ที่เขาพยายามจะรอบคอบ แล้วเขาจะต้องเป็นทิศทางนั้นทิศทางนี้ ถูกต้องครับ ความกลัวตรงนั้นถูกฝังลงจิตใต้สำนึกเกินกว่าที่เราจะเอาออกได้ แต่เราสามารถเติมสิ่งใหม่เข้าไปได้เพื่อละลายมันให้เลือนหายไปได้ จำไว้นะครับ สิ่งที่อยู่จิตใต้สำนึก ถ้าใครบอกว่าเอาขึ้นมา เอาออกมาเพื่อเอามาพูด เอามานู่นนี่นั่น ยังไม่รู้จริงหรอก เพราะวันสิ่งที่คุณติดจริงๆลึกๆอ่ะ คุณไม่สามารถรู้ได้ นี่คือกระบวนการของจิตใต้สำนึกครับ มันทำงานอัตโนมัติ เดี๋ยววันดีคืนดีมันจะผุดขึ้นมาเองครับ เช่นกัน การที่จะแก้ไขจิตใต้สำนึก หรือบันทึกสิ่งใหม่ลงจิตใต้สำนึกได้ในคอร์ส สิบห้า วันผมได้บอกไปแล้ว จะแอบสปอยให้คือคุณต้องใช้จิตสำนึกของคุณ และการใช้จิตสำนึกของคุณเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วเช่นกันครับ คุณต้องสะสมครับ ความตระหนักรู้ การแก้ความกลัวไม่ใช่บอกว่างั้นคุณต้องไป เอ่อ มีเงินแบ็คเอาไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลงทุน เอ่อ ที่เหลือนะ แล้วคุณต้องจัดระบบดีๆ มันไม่มีอะไรการันตีได้ครับ คุณจงรู้ไว้ ถ้าคุณคาดหวังว่าทุกอย่างจะการันตีหรือช่วยเหลือหรือคุณจะไม่ล้มเลย คุณไม่ต้องทำครับ นั่นคือคุณกลัว แต่ถ้าคุณพร้อมรับพร้อมเจ็บ ถึงจะเริ่มทำได้นะ ยังไงความกลัวก็จะไม่หายครับ เพราะมันฝังลงจิตใต้สำนึก สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องจัดการจิตใต้สำนึกครับ เปลี่ยนตัวตนใหม่ แล้วคุณจะมีสติรับรู้มากพอครับว่า คุณจะเปิดร้านอาหาร คุณจะเปิดยังไงให้ไม่เจ๊ง คุณจะเริ่มต้นจากเล็กๆ ใหญ่ๆ น้อยๆ มากๆ หรืออะไรคือ คือมันเป็นไอเดียที่คุณจะได้รับของแต่ละบุคคล ผมไม่สามารถบอกได้หรอกนะ มันเป็นด่านที่คุณต้องผ่าน ทุกคนจะมีด่านของตัวเอง ถ้าคุณหนีด่านนี้ ยังไงสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณครับ ต่อให้คุณบอกไม่เปิดร้านอาหารแล้ว เปิดเป็นร้านกิฟต์ช็อป เปิดเป็น เอ่อ คาเฟ่ มันก็กลัว มันคือความกลัวการขาดทุนเหมือนเดิม มันไม่เกี่ยวกับว่าต้องเป็นร้านอะไรครับ เพราะฉะนั้นต้องสะสมความตระหนักรู้ครับ และเติมสิ่งใหม่เข้าไป การเติมสิ่งใหม่เข้าไปครับ ผมบอกแล้วครับว่าต้องใช้จิตสำนึก คุณต้องรู้มากพอครับว่า คุณมีทักษะอะไร คุณมีเรื่องดีๆอะไร